สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปแยกเทคโนตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมครับโดยใช้ ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สองหนึ่งหรือถนนราชพฤกษ์ครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปใช้ถนนราชพฤกษ์ข้างหน้าครับถ้าตรงไปไปพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงไปพระบรมมหาราชวัง ไปถนนราชดำเนินตรงไปครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าใช้ถนนราชพฤกษ์ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ข้างหน้าตรงไปพระปิ่นเกล้าท่าพระเพชรเกษมตรงไปครับเดี๋ยวเราเบี่ยงออกซ้ายใช้ถนนราชพฤกษ์ครับ ดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมบอกจุด ตรงไหนเป็นอะไรไปเป็นระยะระยะครับ ได้รู้จักเส้นทางกันครับเราเบี่ยงออกซ้ายเดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายตรงนู้นเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ครับ ไปทางด่วน ไปถนนราชพฤกษ์เลี้ยวซ้ายครับไปถนนพระ สะพานพระรามห้าถนนรัตนาธิเบศรนนทบุรีเบี่ยงซ้ายใช้ ถนนราชพฤกษ์เลยครับเราเบี่ยงซ้าย เราดูกันยาวๆครับ ชมเส้นทางกันไปเพลินๆ ไปถนนเลียบทางรถไฟสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าชิดซ้ายไปครับไปถนนบรมราชชนนีชิด ซ้ายเดี๋ยวเราเบี่ยงขวาครับ ตรงนี้ครับทางเข้าทางออกเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์หรือทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สองหนึ่งครับ ทางหลวงชนบทนนทบุรีหมายเลขสามศูนย์สองหนึ่ง ข้างบนเป็นทางด่วน เป็นทางด่วนประจิมรัตยาครับ ท้องฟ้าคลึ้มวันนี้ เราขับตรงยาว รถก็โอเคครับยังไม่เยอะ ไปถนนสวนผักเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าถนนนครอินทร์ตรงไปครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ครับ สิ้นสุดเขตเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ลงสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์เข้าสู่เขตอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ ข้างล่างเป็นคลองมหาสวัสดิ์ ตรงนี้เข้าสู่เขตอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีแล้วครับ ถนนราชพฤกษ์เส้นนี้ครับ เริ่มมาจากข้างหลังผมก็เริ่มมาจากแยกตากสินเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร ตรงไปสิ้นสุดที่จังหวัดปทุมธานีครับไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสามสี่หก ถนนเส้นนี้ไป นครนายกได้ครับไปรังสิตไปสระบุรี ไปเชื่อมต่อ กับทางหลวงหมายเลขสามสี่หก และก็สามสี่เจ็ดครับ ไปขึ้นสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดปทุมธานีครับ เราขับดูกันไปเรื่อยๆ ไปถนนกาญจนาภิเษกไปสะพานพระรามห้าเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับถนนรัตนาธิเบศร์ตรงไปเราขับตรงไปเรื่อยๆ ไปถนนนครอินทร์ครับเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้เลยครับ ท้ายแล้วเดี๋ยวตรงไปไป ลงอุโมงค์ลอดแยก วงเวียนพระรามห้าครับ ลงวงเวียน อ่า ลงอุโมงค์ลอดวงเวียนพระรามห้า ข้างบนก็เป็น ถนนนครอินทร์ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ ไปถนนบางกรวยไทรน้อยเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้ครับถนนรัตนาธิเบศรตรงไปเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้เลยครับบางกรวยไทรน้อย ไปสะพาน มหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีกห้าร้อยเมตรครับ ถนนมีสามช่องการจราจรครับ สอง ช่องขวา ไปถนนรัตนาธิเบศรออกข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลเมตรครับ ไปถนนกาญจนาภิเษกถนนรัตนาธิเบศรสะพานพระนั่งเกล้าเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ถนนชัยพฤกษ์สะพานพระรามสี่ตรงไปครับ เราขับตรงไปครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองบางบัวทองครับ ไปถนนชัยพฤกษ์เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลเมตรครับ ไปถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าตรงไปครับ ไปทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้า สามสี่หกไปปทุมธานีตรงไปครับ ไปทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลเมตรครับ ด้านขวามือห้างโรบินสันราชพฤกษ์ จังหวัดนนทบุรีครับ ไปสะพานนนทบุรีถนนกาญจนาภิเษกเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปปทุมธานีตรงไปครับ ไปทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าชิดซ้ายไปครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปทางหลวงหมายเลขสามสี่หกตรงไปครับไปปทุมธานีตรงไปครับ ไปลาดหลุมแก้วไปรังสิต นครนายกปทุมธานีตรงไปครับ ไปทางหลวงหมายเลขสามสี่หกตรงไปครับ ทางแยกต่างระดับอีกหนึ่งกิโลเมตร ไปทางหลวงหมายเลขสามสี่หกถนนกาญจนาภิเษกตรงไปครับ ไปถนนกาญจนาภิเษกเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเลยครับ สามสี่หกตรงไปไปถนนกาญจนาภิเษกครับเบี่ยงซ้ายตรงนี้ ข้างหน้าท้องฟ้าครึ้มไม่รู้ว่า จะโดนฝนหรือเปล่าครับ กิโลเมตรที่สามสิบเจ็ด ไปทางหลวงหมายเลขสามสี่หกหมายเลขสามศูนย์สามห้าเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลเมตรครับ ไปรังสิตตรงไปครับ ไปปทุมธานีไปถนนกาญจนาภิเษกเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เราขับตรงไปครับไปทางรังสิต ไปปทุมธานีไปอำเภอลาดหลุมแก้วเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้านี้เลยครับ เราขับตรงไปก่อนครับ ตรงนี้สิ้นสุด ถนนราชพฤกษ์เข้าสู่ ทางหลวงหมายเลขสามสี่หกครับ ก็ยังเป็นถนนราชพฤกษ์อยู่ครับ ไปจังหวัดปทุมธานีไปอำเภอสามโคกใช้ทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเบี่ยงออกซ้าย ข้างหน้าครับ ไปกรุงเทพไปรังสิตใช้ทางหลวงหมายเลขสามสี่หกตรงไปครับ เราขับตรงไปครับ หลักกิโลเมตรที่สิบสอง ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ข้างล่างเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีครับ ข้างหน้าที่เห็นธงชาติด้านขวามือไกลๆ เป็นมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับ ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเป็นแยกเทคโน เดี๋ยวเรา เลี้ยวซ้ายตรงแยกเทคโนครับ ตรงไปรังสิตครับไป รังสิตตรงไปใช้ทางหลวงหมายเลขสามสี่หก ไปบางปะหันเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับใช้ทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ดครับ ข้างหน้าแยกเทคโนครับเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ด ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกเทคโนตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ